สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
ก็วันนี้เราจะมาใส่กัดกันครับ ไม่รู้จะได้ไหม คอยดูพรุ่งนี้ครับ ผมเย็นนะครับผมกลัวเย็นมากเลยหนาวเนี่ย แต่ท่าน เอฟ ซี ทุกคนผมก็ต้อง ทำเพื่อ เอฟ ซี ครับ ผมยอมหนาว ทำเพื่อ เอฟ ซี ก็ เราขึ้นมาแล้วก็เช็คด้วยนะครับว่ามีอะไรเกาะเราเปล่า ไม่มีนะ ไอ้พวกนี้ เราจะมา ดูกันนะครับ
แบบโทษครับอาหารต้องรอดแบบนี้
เริ่มแบบ เราต้องไปแบบนี้ครับ เราจะ
ปล่อยโจรได้นะ จะดีได้นะ
ระวังจระเข้
โอ้หัวหน้าจุดยาก
อ่า ก็ ไม่ลงครับไม่ลง ไม่ได้ครับไม่ลง
งูอะไรล่ะงูสิงไม้ล่ะถ้างูสิงอะไรเปล่าแล้ว
โอ้ย
การตกใจ
อะไรอ่ะ เออแน่ เออ
คิดว่าหวง อะไรตัวเอง ไอ้เหี้ยเลยกู ร่างกายขาดอีกแล้ว
ไหนมาไอ้แม่งนี่
ถูกงูอีกแล้ว ไหนเมื่อกี้ตุส้นมัน
ย่ำลาว
เอ้าล่วง เอ้าตกเอง
ติดแค่หัว ของเต็ม
เอ้า
ถอดง่ายหน่อยขยันกันขยับออกก็หล่นนะ
ไม่หมดแล้ว ไม่รู้
หลายตัว
เอ้าลงหมดแล้ว
ดังไงติดปลาดุกแล้วว่าว่า
แม่นบ่เว้ย
โอ้มันจมน้ำอยู่นะ เอาลงแล้วก็ลงเอาซะ
เออลงแล้วก็ลงเอาเลย
เออแล้วมันก็ตาย
ได้ยาก
น่าเห็นไหม
ได้หมู่กันเราในกันว่าดีเดี๋ยว ได้เราเดี๋ยวเราวัดปะปีหน้าพี่เรา
วัดปากไหนเดี๋ยวไปปล่อยในนู่น
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
ยกเลยตกเลยทำได้ไหมโจ๊ก
โอ้โห
อะไรเปล่าจริงเลย ใส่เกงด้วยยา
เนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
หน้านี่แหละ
ยุคหน้า
แทงมือเราอยู่เมื่อวานนี้
ผมแต่ที่ผมผมไม่เคยผมผมขยันไปเดี๋ยว
ปลาดุกตัวใหญ่ ด้วยจานเกียรติครับ ฝนตกแล้วพอดีบรรยากาศได้การเลยครับ อ่า ทำการขัวแล้วครับขัวพริกขัวหอมไว้เป็นเครื่อง คนปลาครับ เก็บเกียรติเป็นว่าต้องขัวมันยังหอม
ระดับคุกแล้วเฮีย มือชั้นไหน
ตอนโขลกพริกครับ เล็กๆใหม่ครับเล็กๆใหม่ร้านบ้านท่อต้องสากกระดับนี้ครับ นะครับยังแหลกไง นี่พริกก็เริ่มแหลกครับขั้นตอนต่อไปก็จะแคะปลาเลยครับ นะครับปลาดุกกรอบ เดี๋ยวมาทาชิมน้ำกันครับว่า หน้าตาจะออกมาแบบไหนนะครับ หาได้ก็ต้องมาเฮ็ดกินทีนะครับ
โอ้มัน มันมัน
แมวก็มีครับแมว ใครจะเรียกครับใส่บนหัวแหละครับคนรถ
ใส่บนหัวครับ
ประหยัดประหยัดกินได้ทั้งหัวมันครับปลาเออสั่นนะครับ ทำไมได้ครับเริ่มออกมา เป็นหน้าตาแบบนี้แล้วแล้วใส่เครื่องปรุงครับ
ไอฮิมาโตะครับ
ปรุง ปรุงด้วยผงนัวครับ
ไม่ได้จ่ายนะครับแต่ชอบชอบ
ผงนัวลงไปครับผงนัว
ใช่ไรใช่ไร
ใส่หลายแซ่บหลายมันไว้ เชฟมันไว้
อะไรแบบไร ปลาร้านะครับปลาร้า ก็จะใส่ประมาณ นี้ครับ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ใส่แต่น้ำครับ
นัวให้เข้ากันครับ ใส่ซะเดี๋ยว เดี๋ยว
Very good
เดี๋ยวกดอ่าเดี๋ยวยังมากินนำกันครับเป็นว่าอ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
อืม
จากเชฟเขียดนะครับว่า คนปลาดุกแห้ง แห้งน้ำเลย